ไม่มีดินพื้นใดให้ไออุ่นเท่ากับดินที่คุณถือกำเนิดไม่มีดินพื้นใดดูมั่นคงเท่ากับดินที่ลงสมโนครัวไม่มีดินพื้นใดให้คุณเดินเท่ากับดินที่คุณเดินตอนตั้งไข่ไม่มีดินพื้นใดมีความหมายเท่าแผ่นดินสุดท้ายของเผ่าพันธุ์
อ่า อ่า นะคะน้องวันเป็นไงคะมาถึงถิ่นเลยวันนี้นะคะกินที่ไหนไม่อร่อยต้องมากินที่เทพาค่ะ
ครับ ร้อยชิ้นหมดเลย
ค่ะตอนนี้นะคะ
ครับท่าน
นายอำเภอก็ได้มาต้อนรับ
เอาละครับ
วัยเก๋า
เอาแล้วเราเราเรารับแล้วก็เดินผ่านเลยนะครับรับแล้วก็เดินผ่านเลยนะครับทุกคนจะได้ อ่าจะได้เร็วจะได้เร็วนะครับ
อ่าไปส่งโอเลี้ยงนะคะ
ท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอเป็นอำเภอนักพัฒนา
อันนี้โอเลี้ยงหยิบเลยค่ะ
ของเทพาเนี่ย ประกวดประกวดชนะเลิศ
เมื่อเราทานข้าวแกงเขียวไก่ทอดเทพาเสร็จนะคะที่ขาดไม่ได้คือเมนูน้ำโอเลี้ยงดั้งเดิมนะคะสูตรโบราณของคุณพ่อชื่ออะไรนะคะ ค่ะซึ่ง อร่อยค่ะเข้มข้นถึงโอเลี้ยง มากๆค่ะต้องชิมนะคะ นายกนิยมนะคะนายกสมาคมเครือข่ายสุขภาพผู้สูงอายุจังหวัดสงขลากำลังทักทายสมาชิกผู้สูงวัยใฝ่ ใส่ใจท่องเที่ยวนะคะ ดูไม่เห็นหน้า ตอนนี้นะคะเราก็กำลังมาถึงสถานีเทพาวัยเก๋าพาเที่ยว one day trip ดูกันนะคะ อ่า เทศบาลตำบล เทพา
เดี๋ยว
ตอนนี้นะคะแถวยาวนิดนึง
ข้าวกับไก่ นะครับนี่เป็นเป็นเจ้าดั้งเดิม
ของดีนะคะ
ที่นี่เลยนะครับ จะห้าสิบปีอยู่แล้วนะครับขายมา
อ่า บรรยายโดยคุณวิชานะคะ
ที่สถานีรถไฟนะครับ
ถ้ามาต้องกินที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เจ้านี้คือเจ้าดั้งเดิมนะคะของดีเทพามาแล้วห้ามพลาด
เอ่อ แล้วก็มีโอเลี้ยงด้วยนะครับแล้วก็เดิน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 เข้าไปเที่ยวไปถ่ายภาพบนสถานีรถไฟได้เลย มีมีจุดถ่ายภาพนะครับ อ่าเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ ท่านนายอำเภอเทพานะครับ
อร่อยไหมคะดูหน้าตาแล้วน่ากินมากเลยใช่ไหมคะอันนี้คืออาหารเช้าไก่ทอดเทพาบวกโอเลี้ยงนะคะแกงเขียวหวานอ่า เจ้าดั้งเดิมนะคะ ต้องมาที่ สถานีเทพา ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเช้านี้อยู่ที่สถานีรถไฟเทพานะคะ นายกนิยมชูชื่น นายกเครือข่ายสุขภาพผู้สูงอายุจังหวัดสงขลา one day trip สำหรับวัยเก๋าเราชอบเที่ยวนะคะ เพื่อจะมาชิมอาหารพื้นถิ่นที่เทพา สวัสดีค่ะท่านนายอำเภอยิน ค่ะ เรายินดีใจมากนะคะ วันนี้ที่เราได้มาที่เทพาแล้วนายอำเภอได้มาต้อนรับเรานะคะ ในเช้านี้ สัญลักษณ์ love love นะคะ love love เทพา love love นะคะ อ่านะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ และเดี๋ยวเราตามมาดูนะคะ